จังหวัดเพชรบุรีมาดูซากวาฬและก็โลมาที่มาตายเกยตื้นอยู่ที่หาดบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะซึ่งก็ทำให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้นจะต้องสอบสวนหาสาเหตุการตายแล้วก็ตรวจสอบว่าเป็นสายพันธุ์ใดด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกในสถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการตรวจสอบซากวาฬขนาดใหญ่ยาวเจ็ดเมตรไม่ทราบเพศน้ำหนักกว่าสามตันที่ลอยมาเกยตื้นบริเวณชายฝั่งทะเลบางปูตำบลบางปูอำเภอเมืองสมุทรปราการขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังพบซากโลมาหัวบาดความยาวกว่าหนึ่งเมตรไม่ทราบเพศน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัมอยู่ห่างจากจุดที่พบซากวาฬเพียงยี่สิบเมตรเจ้าหน้าที่คาดว่าทั้งวาฬและโลมาคู่นี้เสียชีวิตมาแล้วกว่าสองวันค่ะ นางสาวสายสุนีจากสุอินทร์ผู้จัดการโครงการอนุรักษ์โลมาในอ่าวไทยตอนในเปิดเผยว่าจะนำซากสัตว์ทั้งสองชนิดไปตรวจสอบหาสาเหตุการตายซึ่งเบื้องต้นเชื่อว่าเสียชีวิตก่อนถูกคลื่นซัดเข้าฝั่งส่วนวาฬที่พบเป็นพันธุ์บูด้ามีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีพบมากในอ่าวไทยอาศัยห่างจากชายฝั่ง เจ็ดถึงสิบ กิโลเมตรขณะนี้เหลืออยู่เพียงไม่กี่ตัวส่วนโลมาพันธุ์หัวบาดหลังเรียบอาศัยอยู่แถบชายฝั่งทะเลไทยและเป็นสัตว์สงวนที่เหลืออยู่จำนวนน้อยเช่นกันค่ะ วาฬบูด้าหรือวาฬชนิดอื่นๆไม่เรียกปลานะคะเนื่องจากว่าวาฬนั้นเป็นสัตว์เลือดอุ่นแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนมต่างจากปลาชนิดอื่นๆที่เป็นสัตว์เลือดเย็นแล้วก็ออกลูกเป็นไข่แต่คนไทยนั้นจะติดเรียกว่าปลาวาฬค่ะสำหรับวาฬบูด้านั้นเป็นสัตว์ห้ามค้าระหว่างประเทศที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายของไทยแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์แล้วลักษณะทั่วๆไปของวาฬบรูด้าเป็นวาฬขนาดปานกลางมีรูปร่างค่อนข้างเพรียวลำตัวของวาฬชนิดนี้นั้นจะมีสีเทาเข้มมีลายแต้มสีขาวประปรายตรงใต้คางแล้วก็ใต้คอขณะที่บางตัวก็พบมีแถบสีจางบนแผ่นหลังบางตัวก็จะมีจุดสีจางทั้งตัวคล้ายสีเทาลายกระ วาฬบูด้าเมื่อโตเต็มที่นั้นจะยาว สิบสี่ถึงสิบห้าจุดห้า เมตรหนัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตันกินอาหารโดยการกรองเนื่องจากวาฬบูด้านั้นเป็นวาฬชนิดไม่มีฟันแต่มีบาลีนซึ่งเป็นแผ่นกรองคล้ายหวีสีเทา สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ ซี่ใช้กรองแพลงก์ตอนแล้วก็ฝูงปลากินเป็นอาหารนะคะวัยเจริญพันธุ์ของเขาก็คือในช่วงอายุ เก้าถึงสิบสาม ปี วาฬบูด้าจะให้ลูกครั้งละหนึ่งตัวทุกๆสองตัวก็ตั้งท้องนาน สิบถึงสิบสอง เดือนค่ะ วาฬบูด้าเป็นวาฬเพียงชนิดเดียวที่พบว่าอาศัยอยู่ประจำถิ่นในอ่าวไทยแล้วก็มีขนาดเล็กกว่าที่พบจากแหล่งอื่นๆทั่วโลกทำให้มีนักวิทยาศาสตร์ต่างชาติหลายท่านนะคะพยายามจะศึกษาแล้วก็ตั้งชื่อวาฬบูด้าในอ่าวไทยให้เป็นวาฬชนิดใหม่ของโลกปัจจุบันพบซากโครงกระดูกและก็สถิติทั่วประเทศรวมกว่าหนึ่งร้อยแห่งแต่ว่าที่จะพบบ่อยนะคะก็คือที่ทะเลบ่อนอกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนโลมาหัวบาตรมีรูปร่างคล้ายตอร์ปิโดคือส่วนหัวมีขนาดใหญ่กลมมนมีการกระจายตั้งแต่บริเวณอ่าวเปอร์เซียมาจนออกจนถึงประเทศอินเดียเอเชียใต้อินโดนีเซียจีนเกาหลีและญี่ปุ่นส่วนประเทศไทยนะคะยังไม่มีการยืนยันว่าพบเห็นอย่างไรก็ตามพบว่ามีซากตัวอย่างของโลมาชนิดนี้เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสนและที่คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แต่ก็ไม่มีข้อมูลยืนยันนะคะว่าได้มาจากที่ใดส่วนใหญ่แล้วโลมาจะกระโจนขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อหายใจแต่โลมาหัวบาตรจะไม่กระโดดเลยผิวน้ำมีเพียงการม้วนตัวใกล้ผิวน้ำเท่านั้นค่ะ ปัจจุบันนี้มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่าของประเทศได้กำหนดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองและอนุสัญญาว่าด้วยการค้าซึ่งสัตว์ป่าและพืชป่าที่หายากก็ได้กำหนดให้เป็นสัตว์ในบัญชีที่หนึ่งจึงเป็นสัตว์ป่าที่หายากแล้วใกล้จะสูญพันธุ์แล้วค่ะ